What, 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 whatever day. What, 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 whatever day. What, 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 whatever day. What, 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 whatever day.
Whatever day, I can do what the fuck I want.
Money, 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 money.
ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครมานะครับ ก็จะเป็นการกลับมาซ้อมกันครั้งแรก เราจะไปเล่นที่ภูเก็ตวันที่ สิบสาม นี้ เราจะต้อง recap แล้วก็ซ้อมกันนิดนึง ไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตนานมากนะครับ นานจริงๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องซ้อมกันนิดนึงนะ What's up, man?
What up, man? You good?
Uh,
What's up, my brother?
I'm good. I'm good.
I miss you.
I miss you too. What's up, man? It's been a while. Yo, your present.
Oh,
<laughs>
finally! Thank you, thank you.
Open it up.
My man, my man.
Yeah, man. It's been a while, man, since we meet.
แน่นจังโอ้ย
Oi. Yeah.
Yeah.
You want one? You want <laughs> You want to blow that up? Okay. <laughs> Alright, I get you one. นี่ครับ เดี๋ยวถ้าสมมุติผมตายไปเดี๋ยวบูด้าจะเอาไปขายนะ
จะขายได้ปะ <laughs> โอ้ thank you, thank you พี่เดย์
มิเมื่อกี้เราเพิ่งพูดถึงนะครับเอ่อ Thaitay จะกลับมาเล่น <laughs> หลายรอบแล้ว ไม่ไม่ได้เล่นสักที
โดน cancel
เอ่อครั้งแรกที่ไหนนะ
ครั้งแรกที่ Big Mountain
เออ
แล้ว shut down
ใช่ แล้วก็ New Year ก็ไม่ได้ เล่น
New Year อีก
ก็ครั้งแรกก็โควิดใช่ไหม
COVID
Yeah เราต้องการคอนเสิร์ตมากนะครับ
I
เพราะว่า เรา miss
the worst thing is that we go and then it shut down while we're there. That's the fucked up part.
Yeah yeah it's always happen,
If they cancel beforehand, before we go.
but I hope not. Yeah ก็หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ ก็ทุกคนก็ดูแลร่างกายตัวเองด้วย แล้วเราก็จะได้กลับมาเหมือนเดิม กลับมาเล่นคอนเสิร์ตเหมือนเดิม ได้ปาร์ตี้เหมือนเดิม ได้เจอผู้คนเหมือนเดิมนะครับอ้อ
ลุกแล้วลุกขึ้นสู้อย่างน้อยเรารู้ว่าสุด
หัวใจ
ถ้าไม่มีข้อแม้แต่เกิดต้องล้มก็ลุกขึ้น
ขึ้นใหม่
เจ็บมันหนักแค่ไหนเราก็ต้องทนไว้ก่อน
บอกลาเพื่อนเก่า ลาเพื่อนเก่า
ถ้าหากจะลืมกันไปไม่เป็นไรเพื่อนเราแค่อยากเห็นเธอโชคดี
Yeah, uh, yeah. ทุกวันที่โลกมันหมุนไปผมก็โดนดูดสมุนไพรนั่งนึกถึงวันวานเวลาบรรยากาศวันเก่าครั้งอยากจะย้อนเวลา go back in the time say hello have a drink sit and talk with these pops แต่พอได้อุ้มหลานแล้วโดน
Yeah สบายดีหรือเปล่า
I want everybody to come party with us, Thaitay full team in full effect at Illusion.
Yes, sir.
อ่ะ อันที่สองอันที่สองค่ะ
พูน่าซาวเว
ดูวุ่นวายไหมโคตรวุ่นวาย
That sound weird.
ที่ทำที่นี่มันนานมากจริง
We are thaitanium.
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ
We are thaitanium.
สวัสดีครับ we thaitanium.
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ we thaitanium.
That was pretty good.
ยี่สิบห้ายี่สิบห้าป่ะคะ
Presented by Budweiser.
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ
Yeah, we thaitanium. Thaitay, Bangkok.
Hold on, what is that?
All right, I'm
That's it, bro.
I'm, I'm chilling on this. I'm not even gonna talk.
But everyone say we are thaitanium. Okay.
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ
We are thaitanium. Bangkok Fest was that? Bangkok Fest.
ตอนนี้ก็อยู่ที่ airport แล้วนะ airport ก็ยังเงียบเหมือนเดิมนะครับ เราก็ไม่ได้กลับมาที่ airport นี้ตั้งแต่กลับมาจากอเมริกานะครับ ที่ไปทำธุระแม่มานะครับ แต่มีจะเรื่องเล่าให้ฟังว่าเกือบจะไม่ได้ไปภูเก็ตนะเดี๋ยวสิครับมีนี้คนมาถึงคนแรกนะครับเจสันครับนี่ครับโอ้ยง่วงนอน <sighs> เดี๋ยวเจอกันภูเก็ต นี่ครับ บังเอิญได้มาเจอ
ผมยังไม่ได้บอกพี่เดย์เลยว่ายินดีด้วยนะครับ
อ๋อโอเค ยินดีอะไรวะ <laughs> เราเล่นที่ Illusion นะฮะ Mindset เล่นที่
Hollywood Club
Hollywood เดี๋ยวเจอกันมันแน่เยี่ย
สวัสดีครับ
Yeah, yeah, yeah.
J, K H, Big Carlo.
First time in two years in the uh, Phuket.
Damn, it's been two years.
Yes, in COVID.
Baby, reunion.
Oh, nice outfit, man.
Yeah, man, repping you guys.
Yeah. Rocking. Yo, you move here?
Yeah, man, I'm gonna be here like a week.
Oh, yeah?
You got two luggage. Shit, I wish I could move down here.
Yeah, me too.
เดี๋ยว
โอเค ถึงภูเก็ตละ ตอนแรกนะครับ เกือบจะไม่ได้เล่น
คืนนี้ก็ยังไม่แน่
เอาจริงป่ะ โอ้เชทุกอย่างก็เอ่อ in risk นะครับ ก็สำหรับชาวภูเก็ตก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับ เราก็อยากจะเล่นเต็มแก่แล้วนะครับ เพราะว่า Thaitay เอ่อจะได้เล่นจะได้เล่นแม่งไม่ได้เล่นสักทีนะฮะไอ้เหี้ย
ถ้าไม่ได้ถ้าไม่เล่นคราวนี้ต้องไปทำบุญแล้วครับ
นี่ครั้งที่เท่าไหร่ที่หกครั้งที่ห้าที่หกแล้ว
ใช่ใช่ Hope everything's good today. I mean, yeah. Now we here. Kudo. นี่ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่คูโด มันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะครับภูเก็ต เดี๋ยวเราต้องดูว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ดู What's up, man?
Thaitay.
Yeah. โอ้ย นี่คือห้องของเรานะครับ นี่คือห้องของเราที่ต้องอยู่ในค่ำคืนนี้ แล้วพรุ่งนี้เราก็ต้องกลับแล้ว Bedroom ที วี นี่ก็ห้องน้ำแค่นี้ไหมอ่ะ มีอยู่แค่นี้แหละ เดี๋ยวว่ากันคืนนี้ Peace เด็กคนนี้ใครอ่ะ เด็กคนนี้ทำไมน่ารักอย่างนี้
Thaitay we back. Two years, I think. It's been a minute. You know, it's still Phuket illusion.
ตอนนี้ก็มืดมากเลยนะครับ ตอนนี้ไอ้มืดมากเลย วันนี้วันวันนี้วันเกิด thaitanium อายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ขวบแล้วนะครับ ตอนนี้พวกเราก็มานั่งกินข้าวกันอยู่นี่นะทีมฟุตบอลเรา เอ่อตอนนี้เดี๋ยวรอไอเวกับนานามานะครับ ที่จะครบองค์ประกอบนะฮะก็ ยี่สิบเอ็ด ปี เราเกิดทุกวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมัชครับผม โอเค เอาทำไมอยู่คนเดียวอ่ะ ไหนเล่าดิทำไมอยู่คนเดียว
ก็เธอบอกว่าให้ฉันมาเพราะมีคนอื่นๆมา
เอาก็เขากำลังเดินทางมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ นิสัยไม่ดีพี่เดย์อะ
เดินต่อก็จบแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะฮะ Whatever day sdthaitay นะครับ อย่าลืม subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้เรา ติ๊ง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 นะฮะ และอย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะครับ